รถสวยฟังก์ชันครบราคาดีค่ะ คันนี้นะคะ New Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก รุ่น G ค่ะ คันนี้ได้รถปี สองพันสิบเก้า บอกได้เลยค่ะ พี่ๆที่มีรายได้ หมื่นแปดพัน ขึ้นไปสามารถออกคนเดียวจบ สนใจดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆที่ปรึกษาด้านการขายนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้เซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สาขามีนบุรีนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งพาพี่ๆมาชมรถสวยน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่อยู่ตรงหน้าพี่ๆตอนนี้นั่นก็คือ New Altis นะคะคันนี้ได้เครื่อง หนึ่งจุดหก รุ่น G นะคะ มาพร้อมกับรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถ New Altis โฉม New นะคะบอกได้เลยรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน ราคาดีมากๆ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันสองร้อย เท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังรอรุ่นนี้อยู่นะคะ รีบกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตให้ทุกวันนะคะ หรือสนใจคันนี้ติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะ วันนี้ลุงจะพามาชมทั้งฟังก์ชันภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ของเจ้า New Altis รุ่นนี้กันนะคะ บอกได้เลยคันนี้นะคะ ยังว่างอยู่นะคะยังไม่ได้ติดจองเลยนะคะ คุณลูกค้าขาใครที่อยากได้รถคัดคุณภาพเกรด เอ นะคะ ราคาดีไม่น้อยนะ ที่เพชรยนต์นะคะเรารับรถเลยนะคะเรารับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะคะเล่มไม่มีกับสีกอไม้นะใครที่สนใจติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าขาได้ในส่วนของโฉม new แล้วเรียบร้อยนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงแล้วเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับคันนี้ได้ในส่วนของโลโก้โตโยต้านะคะเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะสันเหลี่ยมคมตัวรถคันนี้อยู่ครบๆเลยนะคะ New Altis รุ่นนี้ค่ะมาพร้อมในส่วนของไฟหน้านะคะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะคุณลูกค้าขาในส่วนของกันชนนะคะตัดกับตัวรถค่ะกันชนเป็นกันชนสีดำนะคะตัดกับตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะในส่วนของโป่งซุ้มล้อนะคะคันนี้แนบสนิทติดกันค่ะมาพร้อมในส่วนของล้อแม็กเดิมศูนย์นะคะสำหรับรุ่นนี้สันเหลี่ยมคมด้านข้างคันนี้อยู่ครบๆเลยค่ะคุณลูกค้าขาในส่วนของกระจกนะคะนี่เลย นะกระจกเดิมแท้โรงงานคันนี้เช็คให้เราเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้ากระจกมองข้างพับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันมีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะสำหรับคันนี้ค่ะได้เป็นรถหน่วยงานนะคะ คุณลูกค้าขาประวัติศูนย์สวยๆแบบนี้เลยนะคะพามาชมในส่วนของภายในนี่เลยคุณลูกค้าขา นะในส่วนของภายในนะคะคันนี้เป็นสี two-tone นะคะดีไซน์สวยน่าใช้งานนะคะคันนี้เนี่ยบอกได้เลยค่ะคุณลูกค้าว่าภายในค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะอเนกประสงค์ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ภายในเบาะนะคะคันนี้ได้เบาะหนังนะคะสี two-tone นะเป็นสีเบจนะคะสลับกับสีดำนะคะคุณลูกค้าขานี่ให้ชม นะในส่วนของเสา B นะคะโครงสร้างนะคะคุณลูกค้าเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีรอยประแจขันไขเลยค่ะทุกอย่างเดิมๆนะแผ่นเพจด้านซ้ายมือนะคะเห็นชัดเจนนะคะคุณลูกค้าในส่วนของคันนี้นะคะรถเดิมแน่นอนค่ะคุณลูกค้าขาเปิดในส่วนของนี้เลยนะคะรอยตะเข็บเม็ดอาร์คให้ดูเลยนะคะคุณลูกค้าว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะบอกได้เลยค่ะคุณลูกค้าอัตราการกินน้ำมันนะคะบอกเลยว่าประหยัดมากๆนะคะอัตราการกินน้ำมันคันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดหก โลลิตรเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าได้เครื่องเร็วๆแรงๆนะคะแล้วก็ในส่วนของอัตราการเร่งเนี่ยค่อนข้างที่จะเสถียรเลยนะคะคุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นการเร่งแซงนะคะหรือขับในส่วนของระยะทางตรงนะคะยาวๆเนี่ยก็คือขับสบายนะคะไม่เมื่อยเลยนะคะคุณลูกค้าขาในส่วนของฝั่งประตูค่ะคันนี้ได้สี two-tone เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีในส่วนของช่องเก็บของให้เราเรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่องเก็บของเล็กๆช่องเก็บขวดน้ำคันนี้จัดให้เราเรียบร้อยค่ะมาดูต่อนะคะสำหรับในส่วนของฝั่งด้านหลังกันบ้างนี่เลย นะคะสำหรับฝั่งด้านหลังนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้ได้เบาะหนังสี two-tone เช่นเดียวกันนะคะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะแอร์หลังมีมาให้เราเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าขาอยู่ด้านหลังนะแล้วก็เบาะนะคะไม่มีรอยขาดรอยแตกเลยนะคะคุณลูกค้าในส่วนของคันนี้นะคะก็บอกได้เลยค่ะได้รถหน่วยงานประวัติศูนย์แน่นอนนะคะคุณลูกค้าขาสามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะสวยมากๆคุณลูกค้าได้ราคาดีสุดๆไปเลยนะคะปกติเนี่ยถ้ารุ่นแบบนี้ราคาเนี่ยต้อง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน up หรือไม่ก็ ห้าแสนเก้าพัน นะคะบอกได้เลยที่เพชรยนต์จัดให้ในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะด้านท้ายค่ะคันนี้นะได้ในส่วนของไฟท้ายนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะแล้วเรียบร้อยนะดวงใสๆแก้วๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวมาพร้อมกับรถสีบรอนซ์เงินนะรถสีแท้สีเดิมค่ะคันนี้เช็คให้นะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตพามาชมในส่วนของด้านท้ายกัน นี่เลยนะคะมาในส่วนของด้านท้ายนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้พรมสักหลาดนะคะสะอาดสะอ้านเลยนะคะในส่วนของคันนี้ค่ะก็จะมีในส่วนของชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินค่ะนี่นะชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินแม่แรงคันนี้มีให้ครบถ้วนนะคะคุณลูกค้าขาในส่วนของคันนี้นะคะซีลเดิมสีครีมไข่นี่ซีลทางมะพร้าวนะคะเดิมโรงงานสีครีมไข่สวยๆแบบนี้นะคะมาพร้อมในส่วนของรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะคะในส่วนของด้านข้างนะคะคุณลูกค้าขาในส่วนของสีสีสีแท้สีเดิมแบบนี้เลยนะคะไฟท้ายไฟแท้ไฟเดิมนะคะไทโคอิโตะนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะรถใช้งานนะเน้นใช้งานขับสบายนะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนกับ New Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก รุ่น G ค่ะคันนี้เนี่ยได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะกับราคาตั้งขายนะคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดหมื่นสองพัน แปดพันสองร้อย เท่านั้นนะคะใครที่สนใจรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะพามาชมกันต่อสำหรับในส่วนของด้านหน้านะคะนี่เลย นะสำหรับด้านหน้านะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของปุ่ม Engine Start ให้ทางด้านซ้ายมือนะคะ คุณลูกค้ากับในส่วนของพวงมาลัยคันนี้ได้พวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ คุณลูกค้าขาหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยไม่มีรอยถลอกปอกเปิกเลยนะคะ และที่ในส่วนของหน้าจอวิทยุมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ก็เชื่อมต่อในส่วนของตัวสาย ยู เอส บี ได้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของขึ้นเสียงวิทยุฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะคันนี้ ซี ดี ใส่ฟังได้นะคะแล้วก็แอร์นะคะคันนี้ได้ในส่วนของแอร์ระบบออโต้นะคะมาพร้อมในส่วนของเกียร์ค่ะคันนี้เกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ ช่องวางของมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ช่องวางแก้วน้ำมีให้นะคะ เบรกมือคันนี้ได้เบรกมือระบบ manual นะคะ กับดีไซน์คอนโซลหน้ากว้างๆแบบนี้นะสำหรับใครที่ชื่นชอบรุ่นนี้นะคะ New Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ คันนี้ได้รุ่น G นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้เนี่ยบอกได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ใครที่อยากได้รุ่นนี้นะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะ คุณลูกค้าฝากด้วยค่ะกับคันนี้ New Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ คันนี้ได้รุ่น G รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันสองร้อย ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดหกเก้า นะคะ วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนค่ะ ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตให้ทุกวันสำหรับวันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ